ตอนนี้สมาชิกก็พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปั่นตามพวกเขาไปเลยครับ เดี๋ยวตามไม่ทันไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเจอกัน
ห้ามใจไม่ไหว อยากไปอยู่ใกล้ๆเธออยากไปยืนข้างๆกายทุกนาทีมันคงจะมีความหมาย อยากจะทำความรู้จักอยากจะเข้าไปทักทายจะได้ไหม อยากบอกเธอให้เธอรับรู้ว่าบนโลกนี้ยังมีคนคนนี้อยู่แอบคิดถึงโดยที่ตัวเธอไม่เคยรู้ แอบมองเธออยู่ทุกที เธอลองเปิดใจจะเห็นฉันคนนี้ อยากไปอยู่ใกล้ๆเธออยากไปยืนข้างๆกายทุกนาทีมันคงจะมีความหมาย อยากจะทำความรู้จักอยากจะเข้าไปทักทายจะได้ไหม อยากบอกเธอให้เธอรับรู้ ว่าบนโลกนี้ยังมีคนคนนี้
ครับก็ วันนี้ตอนนี้ก็มาจอดแวะกันที่ผาบอกรัก นะครับอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
ตอนนี้เราที่เรามาเนี่ยมีบรรยากาศคือเป็นไอหมอก ตลอดแนวเขา แล้วก็มีฝนตกเล็กน้อย
พอดีวันนี้มามีฝนมาต้อนรับนะครับทำให้การปั่นใช่วันนี้ไม่เหนื่อยเกินไปนะครับ
อากาศกำลังดี ไม่ร้อน
ไม่ร้อนจนเกินไปแต่ว่าก็
เปียกนิดหน่อย
สนุกสนุกนะครับสำหรับใครเพื่อนๆนักปั่นที่อยากจะมาก็แนะนำนะครับว่าเป็นหนึ่งสถานที่ที่น่ามา ลิ้มลอง นะ <laughs> ครับได้สัมผัสธรรมชาติจริงๆนะสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติด้วย
แต่ถ้าใครจะมาพักบนนี้ก็ได้นะ
ครับ ก็ต้องลองติดต่อกับทางอุทยานดูนะครับ
เห็นมีจุดกางเต็นท์แล้วก็มี
แล้วก็ใช่ครอบครัวถ้าเกิดไม่ได้ปั่นนะครับบริเวณที่ ที่พักเขาก็มีสัญญาณมือถือถึง
แต่เมื่อวานนะที่เราอยู่ที่ภูทับเบิกแล้วก็ภูหินร่องกล้าบอกว่าฝนกระหน่ำลงมาหนักมากทำให้พวกเราไม่สามารถปั่นได้นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่กิมเนี่ยแนะนำไปกินขนมจีนเจ็ดสี
ใช่ อืม
สารัต
สารัต
วันนี้เจ็ดแสง
<laughs> ไม่ใช่อันนั้นมันหนังแล้ว นะซึ่งจะอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงทางไปหล่มเก่าเนี่ยครับใกล้ๆเองประมาณ 7-8 กิโล
ใกล้ๆ 7 ถึง 8 กิโล
จากนี่ไป
ครับผม
แล้วเขาจะพร้อมเสิร์ฟเราไหมครับเดี๋ยวไปถึงแล้ว
อ๋อเขาเปิดบริการแล้วครับตั้งแต่ 8 โมงถึง5
โอเค
โมงเย็น
8 โมงถึง5 โมงเย็นถ้างี้ก็อุ้ยตอนนี้ประมาณสัก4 โมงครึ่งแล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่ฮะตอนนี้กำลังเช้าตรู่อากาศกำลังดีเลยยังไงเดี๋ยวเราไปปั่นกินขนมจีนไปเติมพลังกันหน่อยดีกว่าครับผมไปเลย
เย้
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ร้านขนมจีนเจ็ดสีสารัตครับผม เป็นไงบ้างฮะเมื่อกี้เราปั่นเราปั่นมาที่พักเราออก
โอ้โหก็บรรยากาศก็มีฝนโปรยปรายมาเป็นระยะระยะแต่เราก็ปั่นมาได้ครับจนมาถึงขนมจีนเจ็ดสีสารัต และนี่ก็เจ้าของร้านขนมจีนเจ็ดสีสารัตครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม ทำไมถึงใช้ชื่อว่าขนมจีนเจ็ดสี
เพราะว่าขนมจีนเรามีเจ็ดสีนะครับครบเลยเป็นเส้นสมุนไพรครับ
ครับ เป็นสมุนไพรคือแบบว่าแต่ละสีจะใช้ สมุนไพรแตกต่างกัน
ถูกต้องครับ
อย่างของสีม่วง
ครับ
นี่ใช้
สีม่วงก็จะเป็นดอกอัญชันนะครับ
ดอกอัญชัน
ครับผม
อ๋อถ้าอย่างนี้แปลว่าแบบเป็นแครอท
ใช่ครับสีม่วงแครอทครับ
โอเคอันนี้คือเป็นจุดเด่นของขนมจีนเจ็ดสี
ถูกต้องครับคือสีที่เราใช้เนี่ยครับเป็นสีจากธรรมชาตินะครับ
ครับ
เราเกิดจากการนำสมุนไพรแต่ละชนิดเนี่ยมาปั่นเพื่อคัดสีออกมาแล้วก็มาผสมกับแป้ง
ครับ
แล้วนำมาหยอดเส้นครับ
แล้ว ผมขอถามก่อนเท้าความไปก่อนว่า
ครับผม
ขนมจีนเจ็ดสีเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้าง
ถ้าจะศึกษาเรื่องราวของขนมจีนเนี่ยนะครับก็ต้องคงต้องเริ่มแต่ที่คุณแม่คุณยายผมเลยนะครับเพราะว่าขนมจีนเนี่ยเป็นอาหารดั้งเดิมของอำเภอลมเก่าที่มีมาช้านานแล้วแล้วก็เป็นเหมือนอาหารประจำอำเภอเลยคือใครมาก็ต้องกินเนี่ย แล้วคราวนี้คุณแม่เขาเป็นคนลมเก่ามาตั้งแต่กำเนิดนะครับแล้วเผอิญว่าเขาชอบทานขนมจีนมาก แล้วเขาเผอิญไป ที่ต่างจังหวัดมาแล้วรู้สึกเขาจะไปเห็นข้าวตัง
เขาต่าง
ข้าวตังหรือมะ
ไปตามเป็นแผ่น
ใช่ครับคือเราเห็นแบบมันมีหลายสี ก็เลยกลับมาคิดว่าเอ๊ะทำไมขนมจีนเรามันมีแค่สีเดียว
อืม
ทำไมเราไม่ลองแบบว่าเพิ่ม value เข้าไปในตัวสินค้าของที่เรามีอยู่แล้วเขาเลยนำสีมาผสมด้วยการทดลอง
ครับ ครับ
แล้วก็ทำใหม่ๆนี่ก็ให้คนในบ้านกินนี่แหละครับให้ผมทานบ้างให้คุณพ่อทานบ้างอะไรอย่างนี้แล้วเผอิญคุณพ่อก็ไปได้สูตรน้ำยา
ครับ
มาจากคุณย่า
ครับ
ก็เลยนำมาบอกเอ๊ะทำไมเราไม่ลองมาเปิดร้านขนมจีนดูล่ะต่อยอดจากธุรกิจที่บ้านที่เราขายมะขามส่งออก
ครับ
ก็เลยทำมาเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นจุด ขายของให้ลูกค้านะครับเป็นจุดขายของฝาก
ครับ
ก็เลยเอาขนมจีนเข้ามาบวกด้วย แล้วคุณแม่ก็เลยเป็นคนที่คิดค้นขนมจีนเจ็ดสีคนแรกนะครับ ของ ของอาจจะเป็นของประเทศก็ได้นะฮะเพราะแต่ก่อนนี่อาจจะมีแค่สีสองสี
ครับ แล้วถ้า เสียงตอบรับจากลูกค้าที่เข้ามาทาน
ครับ
พอเห็นขนมจีนหลายๆสีแล้วเนี่ยเขารู้สึกตอบรับยังไง
ครับ ผมตื่นเต้นมากครับ
เหมือนไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
เฮ้ยเกิดมาไม่เคยเห็นเลยอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเขารู้ว่าเราใช้วัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติเลยด้วยเนี่ยเขายิ่งรู้สึกดีใหญ่เลยครับ โดยเฉพาะอย่างเช่นผักที่เห็นเนี่ยฮะก็เป็นผักที่เราปลูกเองไม่ใช้สารกันบูดแล้วก็ยาฆ่าแมลงอะไร
นี่เราก็ได้ลิ้มลองความอร่อยของขนมจีนเจ็ดสีสารัตเรียบร้อยนะครับบอกว่าอร่อยมากอร่อยจริงๆนะสำหรับใครที่อยากจะมาลองขนมจีนสูตรหล่มเก่า
ครับผม
ดั้งเดิมครับมานี่ที่นี่เลยครับ ร้านขนมจีนเจ็ดสีสารัตครับตั้งอยู่ตรงไหนครับคุณแฟน
อยู่ที่ถนนหล่มสักจังหวัดเลยนะครับอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลสมเด็จพระราชนะครับหาไม่ยากครับบนทางหลวงหมายเลข 12 แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น21แล้วครับตอนนี้
ครับ ครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวสถานที่ต่อไปเราจะไปไหน
สะพานห้วยตองครับหล่มสัก
สะพานห้วยตองหล่มสักแล้วได้ข่าวแว่วๆมาเดี๋ยวคุณแฟดจะไปปั่นด้วย
คงต้อง ขอรบกวนคุณแฟดช่วยเป็นเจ้าภาพของอำเภอหล่มเก่าด้วยละกัน
อ๋อได้ได้ครับ
ผมเป็นตัวแทนหล่มสักแล้วนี่ก็ตัวแทนหล่มเก่าก็เราก็จะไปปั่นกันด้วยกัน
โอเคได้ครับ
ครับผมเป็นเทปที่พิเศษมากครับเรามีเจ้าภาพ
ครับผม จะพักร่วม
เจ้าภาพร่วมเยอะ
จะร่วม
โอเคยังไงเดี๋ยวไปดูครับสะพานห้วยตองที่เขาบอกว่าสวยมากๆอยากรู้เหมือนกันว่าจะสวยแค่ไหนเพราะว่าโอก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะครับผมยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่สะพานห้วยตองครับ